สวัสดีครับวันนี้เรามาทำเมนูตุ๋นเนื้อนะครับอันนี้เราได้เศษเนื้อนะครับ แล้วก็เครื่องตุ๋นนะครับอันนี้เราใช้สองห่อนะครับห่อละประมาณสิบบาทนะครับแล้วก็ หอมหัวใหญ่ครับไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับอันนี้มันเหลือนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงต่างๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็โรยปิดท้ายด้วยกระเทียมเจียวกับต้นหอมผักชีนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็นำเนื้อที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เครื่องตุ๋นเนื้อนะครับ ใส่ลงไปนะครับ อันนี้เราใช้สองห่อนะครับ แล้วเราก็ใส่ น้ำมันหอยสัก สามช้อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับ สามช้อนนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับหนึ่งก้อนนะครับ ผงชูรสนะครับ สักสองช้อนนะครับ แล้วก็พริกไทยนะครับจะใช้เป็นแบบเม็ดก็ได้นะครับหรือแบบผงก็ได้ครับ เดี๋ยวเราก็นำมาตั้งกับเตานะครับ แล้วเราก็เทน้ำลงไปนะครับใช้สักประมาณสองลิตรนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ตุ๋นไปสักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับเอาให้เปื่อยเลยนะครับ เนื้อที่เราตุ๋นไว้ก็ เปื่อยเรียบร้อยนะครับอันนี้เราต้มมาประมาณสี่ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเสิร์ฟใส่ถ้วยพร้อมทานเลยครับ เดี๋ยวเราก็ตักเสิร์ฟเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็โรยด้วยต้นหอมนะครับ แล้วก็กระเทียมที่เราเจียวไว้นะครับ เมนูตุ๋นเนื้อเราก็ เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟนะครับไปเปื่อยเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ